สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR TALK กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ เมื่อวานนี้มีคำถามที่น่าสนใจทีเดียวนะครับ มาจากท่านผู้ฟังท่านหนึ่งเขียนมาว่า การที่เราจะเป็นผู้จัดการที่ดีกับการที่เราจะเป็นผู้นำที่ดีเนี่ย มันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง ระหว่างคำว่า manager กับคำว่า leader นะฮะ ลองนึกภาพง่ายๆว่า good manager กับ good leader เนี่ย ถ้าเราพูดแค่นี้นะครับ ท่านผู้ฟังมองเห็นความแตกต่างของสองชื่อนี้ไหมฮะ ชื่อเรียกเนี่ยฮะ good manager ผู้จัดการที่ดีทำหน้าที่อะไร แล้วถ้าเขาพัฒนาต่อไปอีก เป็นผู้นำที่ดีอีกล่ะ จะมีความแตกต่างอย่างไร เราลองมาดูคำแรกก่อน ผู้จัดการที่ดีนะฮะ ก็มีการศึกษาวิจัยอยู่เยอะนะครับ ว่าผู้จัดการที่ดีเนี่ยคุณสมบัติหลักๆ น่าจะมีอะไรบ้าง สรุปได้ดังนี้คือคนที่เป็นผู้จัดการที่ดีจะต้องมีการกำหนดเป้าหมายที่ชัดเจน แล้วก็เอาเป้าหมายในการทำงานนั้นเนี่ยมาวางแผนการทำงานอย่างเป็นขั้นเป็นตอน ชัดเจนมากๆ หลังจากนั้นเราก็พอวางแผนเสร็จนะฮะ ผู้จัดการที่ดีก็จะมอบหมายงานให้มันสอดคล้องกับ ทักษะความรู้ของพนักงานแต่ละคนที่เขาต้องดูแล จากนั้นก็ต้องมีการควบคุมการทำงานให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด ถ้ามีงานไหนติดประเด็นมีปัญหา เขาก็จะต้องเข้าไปช่วยลูกน้องแก้ไขการทำงาน สังเกตนะครับว่า หน้าที่ของผู้จัดการเนี่ยมันเป็นสเต็ปค่อนข้างชัดเจน plan do check act คล้ายๆแบบนั้นนะฮะ คือหน้าที่ของเขาคือเขาคอยกำกับดูแลเพื่อให้แผนแล้วก็เป้าหมายสำเร็จลุร่วงให้ได้ตามเป้าหมายหรือตามแผนงานที่เรากำหนดเอาไว้นั่นแหละ ส่วนใหญ่คือนี่คือหน้าที่หลักเลยนะฮะของคนที่เรียกว่า manager เขาก็ต้อง manage งานให้ success ถูกไหมฮะให้สำเร็จ ซึ่งตัว manager เนี่ยอาจจะไม่ใช่ leader ที่ดีก็ได้ อันนี้มันมีงานวิจัยเยอะว่า good manager อาจจะไม่ใช่ good leader ดังนั้นถ้าเรามี good leader อยู่ในตัวหลัก มันจะมีคุณสมบัติอะไรเพิ่มเติมเข้ามาบ้าง อ่า คราวนี้เรามาดูตัว leader นะครับ ถ้าผู้นำที่ดี ถ้าเรามองเฉพาะคำว่า leader หรือคำว่าผู้นำเนี่ยนะครับ ประเด็นแรกเลยที่มีงานวิจัยมาเสริม เหตุผลนี้ค่อนข้างเยอะ คือผู้นำที่ดีจะต้องมีภาพ vision หรือภาพอนาคตของงานชัดเจน จะต้องไม่อยู่กับที่ครับ คือผู้จัดการจะรักษาสภาพเดิมให้ได้ให้มันสำเร็จ แต่ถ้ามีจิตใจของความเป็นผู้นำเข้ามาด้วยเนี่ยนะฮะ เขาจะต้องไม่รักษาสภาพเดิม คนที่มีความเป็นผู้นำเขาจะต้องนำพางานที่เขาดูแลเนี่ยทำยังไงก็ได้ให้มันดีขึ้น ให้มันสอดคล้องกับอนาคตที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงไป โดยเฉพาะผู้นำองค์กร คงจะไม่พยายามรักษาสภาพองค์กรให้มันนิ่งอยู่กับที่แบบนี้ สำเร็จแล้วก็ให้มันสำเร็จอยู่อย่างนี้คงไม่ใช่ ผู้นำที่ดีต้องเห็นภาพอนาคตว่าเราเขาจะนำพาองค์กรไปสู่อนาคตที่มันดีขึ้นได้ยังไง นะแล้วก็อันที่สองคือเขาจะต้องสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้ตามได้ คนนี้คือเป็นผู้นำนะฮะ คือผู้จัดการเนี่ยคอยดูแลกำกับดูแลพูดคุยสื่อสาร อันนี้เป็นทักษะปกติของคนที่จะบริหารจัดการพนักงาน แต่ถ้าเมื่อไหร่เขามีคุณสมบัติของคนที่เป็นผู้นำด้วยเนี่ย เขาจะต้องสามารถสร้างแรงบันดาลใจให้กับทีมงานเขาได้ คือเริ่มต้นก็คงต้องมีสร้างแรงจูงใจก่อน มาทุกวันสร้างบรรยากาศทำงานที่ดีกระตุ้นจูงใจพนักงาน เวลาพนักงานมีปัญหาเขาสามารถที่จะพูดคุยรับฟัง จนกระทั่งพนักงานมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเขากลับมามีพลังในการทำงาน ถ้าเขาตามผู้ผู้นำคนนี้ต่อไปเรื่อยๆ ชีวิตเขาน่าจะดีขึ้น งานน่าจะดีขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าผู้นำเป็นคนสร้างแรงบันดาลใจให้เขามีพลังในการทำงาน นี่คือตัวที่สองของผู้นำนะครับ ตัวที่สามที่เห็นชัดเจนมากๆก็คือผู้นำที่ดีเนี่ยจะต้องพัฒนาผู้ตามให้เก่งขึ้นอย่างสม่ำเสมอ คือคนที่เป็นผู้จัดการที่ดีเนี่ยเขาก็จะพยายามรักษาสภาพทำให้พนักงานเขาทำงานให้ได้ตามเป้า แต่คนที่เป็นผู้นำคือต้องพัฒนาให้พนักงานคนนั้นเนี่ยมีความเก่งกาจสามารถสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นไปเรื่อยๆ นี่คือความแตกต่างที่ค่อนข้างชัดนะครับ ระหว่างคำว่าผู้จัดการกับคำว่าผู้นำ ลองเอาไปเปรียบเทียบดูก็ได้ครับว่าถ้าเรามีผู้จัดการเก่งๆมาคนหนึ่งละ เราต้องการจะเสริมสร้างให้เขาเป็นผู้นำที่ดี เราก็คงต้องเติมสามตัวหลังเข้าไปให้มากขึ้น ก็คือเรื่องของ visioning เรื่องของ inspiration แล้วก็เรื่องของ developing other นั่นเองนะนี่คือความแตกต่างที่เห็นชัดเจนนะครับ หวังว่าน่าจะพอได้ประโยชน์จากพอดแคสต์วันนี้นะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้าครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ